คัดตัวสาวๆเข้าเล่นปาร์ตี้
เฮ้ยมาแล้วเนี่ย
อ้าวเปิดไมค์หน่อยครับน้อง
มาแล้วครับพี่
โอ้โห
แล้วเขาแล้วเขายืนกอดอกอยู่อะเห็นไหม
มึงแอคเหี้ยอะไรกูยิงไปสามไอ้ยิงสามยังไม่แอคเลย
เฮ้ยกูยิงสิบตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้ว
เฮ้ยกูได้ยินเสียงหัวเราะทอมไอ้เหี้ยเมื่อกี้
สรุปกูเป็นตัวอะไรสำหรับมึงวะ
เหี้ยแฟง
เอา
โอ้โห
แกดีใจที่ได้เล่นกับฉันงั้นเหรอถามหน่อยเรียกสุดสวยได้ไหม
แล้วแต่ตามสะดวกพี่ใครเอา Sheriff ไหมคะ
เอาเขา
น้องเล่นร้านเกมเหรอน้อง
น่าจะเป็นเสียงแฟนนะคะ
อ๋อโอเคครับอธิบายระบบ member กับ sub ของช่องสั้นๆ ถ้าเป็น member ของ YouTube ก็จะได้ หนึ่ง. ดูคลิปก่อนที่จะปล่อยลงสาธารณะ สอง. ได้ดูไลฟ์ย้อนหลังที่บางวันมีเนื้อหาอันตรายเกินไป สาม. ได้เข้า Discord เฉพาะ member สี่. ได้ดูวิดีโอลับที่มีแต่ member ที่ได้ดู ซึ่งเริ่มต้นเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท ส่วนถ้ากด sub ใน Twitch นะครับก็จะได้สิทธิพิเศษเหมือนกับของ YouTube เลย แต่ว่าเวลาดูไลฟ์ใน Twitch เนี่ยก็จะไม่โดนโฆษณา แล้วก็ได้แต้มช่องเยอะขึ้นเอาไปแลกมงตีนจริงจังหรือว่า sub ฟรีก็ได้ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกสิบเก้า บาท ขอบคุณทุกคนที่ชอบและสนับสนุนคลิปของผมด้วยนะครับ เออ ไปแล้วไงคนตายหนึ่ง
ไปเลย
สวยคลิก โอ้ยไม่สวยเพื่อน <laughs> อมในบอมในบอมนั่นแหละ
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอเบอร์เบอร์มึงทำอะไร ไปเอ
ไปนี่แล้วเอแล้ว
ฮ่าฮ่าโดนเพื่อนกูเจ็ดได้อยู่ตรงกลาง
ตาหน้าพี่เลือกเพื่อนพี่เป็นตัวแทนหนึ่งคนผมให้เคละห้า
เอาใครอะไอพีครับ
พี่ก้มไว้ก่อนนะ
ได้เลย ไม่แล้วโลด
ไม่ทันแล้ว ดูดแป๊บเดียว ฟินิชฟาสเอาร้องแล้วงอแงแล้วเออ
ไม่เบียร์ฟอร์เซน
ทำไมมึงไม่ เอฟ เอฟ ล่ะเพื่อนเคิง
ฮ่า
จี เอฟ จี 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 แถมหน่อย thanks
น่ารักจังเลยเป็นคนดีสุด
มันจะทำมาดทำเหี้ยแล้ว มึงจะแอคมาดทำไม มึงก็กด เอฟ เอฟ ไปดิแล้วมึงรีบอ่ะแล้วจะแอคเพื่อน้องๆมันมาเนี่ยเพื่อมาโชว์พลังเนี่ย แล้วก็พิมพ์ว่า โอ้ยฉันอยากกินเบียร์แล้วว่ะ
เฮ้ยไม่น้องพี่กินเบียร์
ดีคอมเลยเดี๋ยวขอแป๊บนึง
ได้ครับ
อะไรไปไหนนะ
รีคอมไม่ใส่ใจเลย ไม่ใส่ใจเอาใส่ห่อเลย
อ๋อโลดมันหลุดเหรอ
โลดหลุดอะไร
อ๋อโอเครีคอม
โอ้แต่ละคน
ไม่ใส่ใจเลยวะคุย
เนี่ยถามว่าทำไมเราถึงต้องเล่นกันครบตี้ครบคนตลอดนะครับ เพราะว่าพี่อยากได้ เอ็กซ์ พี เอาไปขึ้นหน้าชื่อเราแล้วเวลายิงโง่ๆเขาจะได้ด่าเราได้พ่อมึงเล่นเป็นพันเวลยี่เล่นอย่างกับควายร้อง happy ให้ฟังหน่อยโลด
happy happy happy
เฮ้ย
ไอพี quest มึงยิงให้กูนะตัวละห้าบาทอ๋องั้นมึงยิงแล้วมึงเอาไปเองเลย ถ้ามึงได้เท่าไหร่มึงก็เอาไปเองเอาไหม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ใครจะเอาอ่ะ
อยากได้อยากได้
เอาเอาไอเจดไอเจดเอาไอเจดงั้นมึงยิงนะมึงยิง
ให้พี่ยิงแล้วกูได้เงิน
เอาให้ไอพียิงแล้วบักเจดได้เงินเอา
มึงก็เลือกบักเจดดิอย่างนั้นน่ะไอ้
เอาก็บักเจดมันไม่เอาอ่ะสรุปใครได้เนี่ยเอา
เจดได้
มึงยิง
ยิง
ใช่ไหม
เอออย่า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 เป็นมือตกแพ้เกมอย่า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 
เออให้ฟรีคิกยิงเว้ย
โอ้ยไม่เอาแล้วเนอะมันไม่เอาเฮียอะไรเลยเพื่อนกูเนี่ยนี่ไงฟรีคิกเนี่ยยิงหนึ่งเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยหัวหน้าทีมของเราฟรีคิกยิงแล้วใครได้อะ
กูยังเป็นกูเหมือนเดิม
เอากูได้สิมึงสัญญากับบักพีเนาะไม่เกี่ยวอันนี้ของกูเองไอพีมันตัดสัญญามึงแล้วเอาแล้วมึงออกไปไหน
นี่
โอ้
เล็งไว้อยู่หรือเปล่า
กูได้มาห้าบาทจากมึงชิค ไม่โดน
แม่นซะด้วยสิ
ไม่โดน
โดนก็เฮียสิบนี่คืออะไร
ว้าวสกินเออ
เหี้ย
ได้บอมในสกินเออ
นี่โลดมีสองแล้วไง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นโลดนะ
โอ้ยร้อยสี่สิบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออมันมาข้างหลังกู ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าว้าว
ไม่รู้อ่ะนะ หลังปะเฮ้ยแฟงแฟงเอ้า
แรงหรืออันเลดแรงครับตานี้แหละ มาแล้ว
จะกลัวแฟง
ไหนพี่
สุดท้ายบ้านมันอ่ะ
อีสองแอนมือเดี๋ยววันไหนตีว่างแล้วกันอาจจะลองเล่นกับแชทดูไงเปลี่ยนรสชาติชีวิต โอ้โห
หมดแล้ว
โหดมากพีคิดถูกจริงๆที่กูเลือกมึง
เลือกกูเหรอ
เอาก็ตั้งแต่เริ่มแล้วไงตั้งแต่จบตาที่แล้วแล้วนอนได้แล้ว
มันจบแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับ มา นอนได้แล้ว
จบเลยเฮีย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สบายไม่ข่าววะ โอเคครับสามสิบตัวครับเตเล่ที่เลือกวิโรจน์ทายคำอ่ะทาย
เกือบได้ห้าสิบแล้วไหมละพี่
เดี๋ยวนะสามเอ้าสรุปให้เอากูได้ของโลดจริงว่ะเอ้ยขอบคุณครับเสีย
เอ้า
ได้ได้ไงวะเหี้ยตอนแรกกูเลือกของพีไม่ใช่เหรอวะทำไมพี่ไม่เล่นเกม Elden Ring วันนี้มี Minecraft ไหมมีครับผมเฮ้ยมีคนทวง Minecraft ด้วยเหรอมีคนอยากดู Minecraft เหรอเจ๋งอ่ะ
ทำเป็นซีรีส์เลยพี่
ไม่ทันละกูขี้เกียจอัดละมึงเห็น Minecraft ร้อยวันนั่นไหมลง member ยังไม่ดู <laughs> member ยังไม่กดดูเลยคือแชทช่องเราเป็นสายจุ่มกันแหมแล้วแบบพอจุ่มกันกูก็ไม่รู้ไงว่ามึงอยากดูอะไรกันนึกออกไหมแล้วพอกูเล่นเกมที่มึงไม่อยากดูก็โอ้ออกแม่งเลยแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูต้องตอบโจทย์ยังไงอาจารย์อาจารย์บอกได้นะอาจารย์คุยกับผมเยอะๆหน่อย
มาปืนผมไปแล้ว เฮ้ย
What
ทำเอ็ม
เสกไปแก
ทันนะ
ว้า ว้าอ่าลูกสองกูแรงกว่าเว้ย
ตัว
เกมเฮียเนี่ยเวลาตกอ่ะกูทำไมมันต้องแต่แนวอย่างนี้วะขอวิ่งยิงทั้งเกมเหรอน้องเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูก่อนเดี๋ยว example ให้ดูก่อน
โอ้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
กูโดดไว้ที่ตรงกลางแล้วก็ยิงอีกสองหัว
นี่เอาสโมกกลาง
ไม่เอาพี่โหด
ดีนิ้วเหรอ
เบอร์เฮิมเบอร์
ไม่ไม่รู้ไปนิดหน่อย
เอ้าเฮ้ย ที่เต็มไหมครับพี่แฟงเฮ้ยยังไม่เต็มครับไม่รู้น้องใครจะมาเล่นกับกูบ้างเนี่ย
ผม
ผมฮับเหรอเป็นเด็กเหรอวันนี้
ไม่พี่
แล้วหน้าหนวดนี่มาไงยังมีไฟกับเกมนี้อีกเหรอเอาก็เล่นสนุกสนุกแมนเอาไม่เล่นแล้วจะมีคนดูไหมล่ะถ้าไปเล่นเกมอื่นก็ไม่มีคนดูแล้วล่ะน้องเลือกได้ไหมล่ะเอางี้ถ้าน้องมาเล่นน่ะ พี่ถามอย่างหนึ่งพี่ด่าคูเวได้ไหมโหดไปว่าวะเล่นกับแชทผู้หญิงอ่ะด่าแบบยิงยิงคูเวอะไรเนี่ยถือว่าแรงไหมทางบ้านรับได้ไหมว่าเฮียช่องแชทเอาดีหนูด่ากลับเอาด่ากลับไม่ให้เล่นครับไม่รับการด่ากลับครับ
ด่ากลับผมงอนครับ
เออด่าด่ากลับน้อยใจใครมีแฟนผู้หญิงเอามาเล่นด้วยหน่อยครับโอ้โห
มึง เอฟ ซี
ไม่งั้นจะเป็น เอฟ ซี นะไม่งั้นฟรีนะ
เอาเสียงใสๆมาเล่นหน่อยเอาแต่เสียงแมนๆอะไรนะเอาแต่เสียงแมนๆอ้วนๆมาเล่นโอ้โห
เดี๋ยวพี่ก็โดน
ผมไม่เคยอ้วนนะ
พูดมาให้เฮงซวย
รูป Steam มึงอ่ะ
รูปเฟซรูปไอจีรูปทุกอย่าง
ไม่รู้เห็นเขาพิมพ์กันเนาะโอเคตอบดีนี่จิวเลือกคำตอบได้ดีนะ คนอื่นเบิ้ลเครื่องแต่ผมคนอื่นเบิ้ล
ยังไม่พูดไม่จบเลย
ต่ำเสียงมึงอ่ะน้องนนท์นี่เหี้ยหัวเราะ คนอื่นเบิ้ลเครื่องแต่ผมเบิ้ลข้าวอ่ะไอ้เหี้ยคุณสองใจผมสองจานน่ะไอ้สัตว์ ไม่กูว่าแชทคงรู้แหละว่าสไตล์มันเป็นยังไงอ่ะหมายถึงเออเล่นก็เล่นเป็นงานก็เป็นงานนิดนึงอย่างเงี้ยเป็นถึงก็อย่างน้อยให้มันเป็นระบบหน่อยอย่างเงี้ยแต่เล่นเออก็เล่นเข้าใจได้อย่างเงี้ยไม่ใช่เข้ามามึงเกรียนแตกไอ้เหี้ยกูปิดบริการทันที เฮ้ยทำไร
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบ
เล่นโลดเล่นโคบนะไอ้เหี้ยไม่เคย smoke นะเล่นทำไมโคบ
ถ้ามีคนมาให้ข้อเสนอยิงหมาปอมปอมแลกกับเงินห้าสิบล้านพี่ทำทำผมครับ
ดูพูดก่อนน้อง donate smoke เหี้ยอะไรสีเขียวอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้คราวนี้มึงเกิดมามึงได้ซื้อไหม smoke อ่ะมึงลองกดขายดิขาย smoke ได้ไหม
ไม่ได้พี่
เออ อังเคิลลีถ้ามีคนมาขอเสนอยิงหมาปอมปอมแลกกับเงินห้าสิบล้านพี่ทำไหมครับทำครับฉลาดน้อง พี่ขอธนูลงบอมได้ปะ
ขวามือขวามือมันอยู่ขวามือ
ขอเท่ๆได้ปะอ้าวไม่ลงน้อง
มันอยู่
มึงทำอะไร
นี่ไง
นี่อะไร อัพอะไร
จริง
อ้าวอ้าว
เจ็ดโลแล้ว
เออมันก็เฟกเหมือนกัน แม่งมาเกมหมายเฮีย
แป๊บ
โอ้ยแม่งออกนอกไซเบิร์ด
เอ้ามันอยู่ โอเค
ๆไม่เป็นอย่างนั้น
มันบายพี่เขาช่วยไม่ได้
กูแฟดนะ
กูดักบ้าน
กูเก็บเอทอ่ะ
ไม่พี่
กูรู้หมดแล้วใครคืออาหวังหยุดเดี๋ยวนี้หยุดทันทีถ้าไม่หยุดไม่เลิกกูเอามึงถึงที่สุดแน่
เข้าไปในเอแล้วนะเจ็ดอะ
ติดกัน
ตาคุณคุณจิ้มตา
He ah he om kwai tui he pao klui gor ku pao ter he bork wa moon di ter.
เออ
ค่อยบอกเลยค่อยบอก
แฝดพี่
แยงซ้ายเชี่ย
Gu bork hai mung tor kum gub gu I kwai ne.
กูบอกให้มันต่อคำกับกูเออก็มาสิคันเลอร์เรียกสีคันหีเรียกผมไม่มาพูดหยาบคายอีกแล้วโอ้
Cap mu cap em he.
แคบมูแคบเอ็มฮีแคบฮิมฮีมาดูหน่อย
ปกติพี่
มิดอันเดอร์ไหม
เฮ้ยทำอะไรแม่งโชว์ฉลาด smart play
เฮ้ยพี่พี่พี่
O al pi nung t tor.
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปไหนแล้วเออเอาไปหนึ่งทีขอแรงแรงที่นี่แรงหรือ unrate มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละมันเป็นมาตรฐานเซิร์ฟเราเว้ยทุกคนเขาเล่นแบบโหดกันแล้วมีแต่เราจมปักอยู่ที่เดิมอันนี้เล่นซีซั่นสี่เหรอเออกูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นหรอกแรงร้อยตานะเล่นไอ้เหี้ยเนี่ยร้อยตาไหนสาวเออไม่มีใครเล่นนะใช่ไหมแชทเราเนี่ยเล่นด้วยนี่ไงเอา
นี่ไงนี่ไง
ผมไว้ก่อนเนาะขอมีไมค์ไหมน้องมีไมค์ไหมขอมีไมค์ชัดๆแจ๋วๆเออยังไม่ใช่ค่ะเอามาแล้วเหรอน้อง
ได้มาแล้วเนี่ย
เอาเปิดไมค์หน่อยครับน้อง
มาแล้วครับพี่
โอ้โหเย็นหนวดเฟิร์มเลยเฮีย
เป็นผู้หญิงเหรอครับ
เอาละครับวันนี้ เจ แซด อาร์ เขาหาของดีๆ ถูกๆมาให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ Control Speed Balance คุณภาพโหดใช้ได้ยาวๆ Speed Mouse Control Speed Balance Grip Tape ติดเมาส์กันลื่น Keycap สวยๆ เท่ๆ Switch แม่เหล็กก็มีสายคล้องคีย์บอร์ดก็มาปลอกแขนเล่นเกมไว้ถ่ายรูปหล่อๆ และอื่นๆอีกมากมายล่าสุดเขารับประกอบคีย์บอร์ดให้อีกเออเอาเข้าไปอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเมาส์คีย์บอร์ดหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ทักไปถามเขาได้ที่เพจ เจ แซด อาร์ ราคาก็ถูกอยู่แล้วแต่ซื้อใน Shopee เจ แซด อาร์ Gear มีส่วนลดเพิ่มอีกทุกวันอังคารและวันพิเศษต่างๆของดีๆใช้ยาวๆผมก็ใช้อยู่เนี่ยถ้าสนใจก็ต้อง เจ แซด อาร์ Gear เลยฮะเอาเอาโลดเอา
เสียโลด
โห
เสียโลดอ่ะ
เอาเสียบูมเอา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 เสียนนท์อุ้ยรักนะคะห้องน้ำตัวนึงแล้วเสียงอะไรเด้งรัวๆเลยเนี่ย
เอาไหนทำไมไม่มีของกูเลยวะพับจอมาโอ้โหเป็นแต่ผู้ให้ไม่เคยได้เป็นผู้รับ
แลกกันสวัสดีครับผมไม่ไม่น้องมันบุ๋มบุ๋มวะวิว
ไวเอ๋อ
ไม่เอ๋อ
ไวหนูเอ๋อว่าพี่
ต้องเป็นหุ่นยนต์เหรอน้อง
ชนะตานี้โอนเพิ่มห้าสิบ
เอ้าบอมอยู่ไหน
บอมอยู่นี่
เอ้า
เอาแล้วมันไปทำอะไรอ่ะ
เออ นี่ไงอันเลด
เฮ้ยพี่ลองพับจอมาดูดิพี่จิว
โอ้ยน้องบูมน้องเลิฟ
น้าหนูน้าหนู
พี่ก็ไม่คิดหรอกว่าพี่จะได้
รอบหลังเรียกไอ้เฮียบูคุณเสียโลดนะครับ gift sub อีกแล้ว อยู่ดีๆแม่งก็ระเบิดพลังเว้ยดีจัง
มึงดูดิใครมาวันเนี้ย
เสียดามเหรอ
อืม
โอ้ดามมาหาพี่บ่อยๆนะลูก
รู้ไหมพูดว่าโหดามมาหาพ่อมึงเหรอ
เอาจะด่าทำไมล่ะมาแล้วได้ตังค์อ่ะ
อ่า
เฮ้ยน้องใหม่ยี่ห้ออะไรวะ
ไม่เซเว่นพี่
เอาไอ้เหี้ยนี่ถามอะไรเนี่ย who hurt you โคบ
เออมึงยิงโหดเกินร้องแล้วเนี่ย
โหด hurt me
Who hurt you bro
มีไหนยังเอา
นี่ไงแล้วด่าซ้ำด้วย sorry bro
ขอโทษแล้วกันที่ไปทำให้มันเป็นวันแย่ๆของพวกนายเดี๋ยวมึงกลาย
อ๋อแล้วทำไงอะทีเนี้ยระบบจัดคิวกูต้องทำไง
เอาละครับก็ขอเชิญคิวถัดไปได้เลยเกมมันเป็นอย่างนี้แหละครับบางทีก็เจอเกมตึงบางทีก็เจอเกมไวนะครับ
โอเคไม่เป็นไรครับ
โอกาสหน้าครับวันหน้ายังมีครับมาแล้วเชิญคิวถัดไป
พี่ frank ต้อง hurt ฝั่งตรงข้ามโชว์พี่จิวบ้างแล้วโอ้โหเมื่อกี้กูก็ทำพยายามแล้วนะกูก็สิบสามแล้วนะเนี่ยกูเกาะขามันมาแล้วเนี่ยไม่พอเหรอน้อง
เกาะชายพระเหลือง
เข้าดินเลยครับอ๋อนี่ไงสวัสดีครับเอาคลิปนี้ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรคัดตัวสาวๆเข้าเล่นปาร์ตี้
เมื่อ frank อยากเปิด มันจะดีป่าวะไม่เอา
ไม่ดี
เดี๋ยวมาอ้าวเฮียแม่ง
เอาก็ไปเถอะทำน้อยๆเยี่ยวแป๊บเดียว
น้อยพอไอ้เหี้ยฟาดหน้ามึงได้อ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยยอมไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยทำเป็นขึ้นเสียงเหี้ยแม่งกบเกลื่อนอีกแล้ว
กบเกลื่อนพ่วง
นี่ไปดูถูกมันเลยเว้ยพี
เปิดมารัดแกงใครเคยจับนะ
พี test มาแล้ววงนอกรู้ใจวงในรู้มือรู้มือเดี๋ยวมาจับมาแล้วว่าคลิปนี้ล้านวิว
ชื่อคลิปดามกลับมาพร้อมกับสาว
ๆพูดเยอะๆได้นะ
โอ้หนูเก่งใจจัง
ไม่ต้องเกรงใจครับคนดูชอบ
พี่หนูนั่งกั้นเข่าอยู่ตอนที่พวกพี่นัวกันเนี่ยตั้งแต่แล้วเข้าห้องน้ำ
อ้าวก็จบกันไปแล้วครับผม
ๆโอเคครับคิว
ขอบคุณลูนมูนเนี่ย
ผมลืมกดเหรอ
ใช่ดาม
โอเค
ดีนะเฮียไม่ติด เอ เอฟ เค สัตว์
หนามไอ้เฮียกูบอกเลยใช่ไหม
กูว่าน่าจะคราวหน้าคราวหน้ามึงอย่าพลาดนะ
เออ
โดนแน่มึง
รู้ไหมพวกกูเกือบตัดสิทธิ์แล้วเขาอุตส่าห์เข้ามาเล่นนะ
เออ
จบว่านับเกมหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ reception เขาเดินเข้ามาบอกมึงว่ามีคนมาติดต่อน้องดามค่ะหัวเกรียนเฮียแม่งขำแบบนี้นายก็มาหาฉันสักทีสินะฉันรอวันนี้มานานแล้ว
จะต่อเติมเรื่องราวทำไม
มึงเข้าใจไหมว่าเสียงหัวเราะมันไปทางนั้นมันก็ได้เจอนายสักทีใจ
ไล่โลนบีมพิมพ์ว่าเบี้ยวไอ้เหี้ยเขามีแต่เบี้ยว
เว้ยแล้วรอบนี้ไวไง
เฮ้ยมันไม่อยู่อ่ะดามเอาที่ดาม
พูดคุยอะไรวะ
ดามคนเดียวเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยนี่
ดามเลยครับ
ไปย้อนดูดิยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออพี่ดามโดน
หนูไปหามึงอยู่อยู่หน้าบ้านนะไอ้เหี้ยให้กูไปหาไหมอยู่หน้าบ้าน
ถ้าหนูมีแค่เนี้ยนะ
มั่นใจมั่นใจเพิ่ง
เฮ้ยเออเออไอ้เหี้ยมันทะลุ
ดามยังสี่อยู่เลยดาม
เออ
หุ้ยหูหูร้อยเอ็ดเอาแบบ
คนละเอ็ดบ้านเนี่ย
บอกค่ะหนูสุพรรณ
เอา
เอาบ้านเดียวกับไอ้อ้ำ
เออเคยเล่นกับอ้ำชัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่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 ไหม
รู้ไหมว่าเป็นคนที่เดียวกัน
อยู่อำเภอนี่
จริงไหมเนี่ย
ควัน
อม เอาอะไร
ไงเป็นไงควัน
ไอ้เฮียนี่แม่งโยนเกมเว้ยไอ้คุยควันเนี่ย
เอ้ามันเห็นไหมเมื่อกี้มันมั่วยิงมั่วมา
แล้วมึงให้กูเล่นอะไรให้เขาเล่นยังไง
วาโลกด W S D คลิกซ้ายคลิกขวาเล่นยังไง
หนูรู้แล้วทำไมพวกพี่ถึงด่ากันพวกนี้
โยนยาอ่อนนะคำตอบไหม
อ๋อ
<laughs>
อ้า
ได้ใช่ค่ะได้ใช่
โอ้
โอ้พ่อมึงอะมึงอย่าเพิ่งโหดิกูเล่นอยู่แม่งกูยังยิงไม่เสร็จเลยแม่งโหเลยไอ้ควายเนี่ยแม่งเสียสมาธิชิบหายควายเยอะอินได้โฮไอ้ดามตายนะ นั่น
เอา
รู้ได้ไง
waterfall ตัวนึง waterfall ตัวนึง
ว่าต้องเอาตอนคนนึงค่ะ
กูได้ Phoenix กูได้ Phoenix แฟง
เอ๊ะ เฮิง
เอาว่ะ ขอพี่ ฮันแน่ แล้วเขาแล้วเขายื่นกอดกอดอกอยู่อ่ะเชื่อหนูว่า
แอคเหี้ยอะไรกูยิงไปสามไอ้ยิงสามยังไม่แอคเลย
เฮ้ยกูยิงสิบตอนเนี้ยไอ้เหี้ยใครมีเหี้ยอะไรปะ
หนุ่มไหมพี่ frank เออแม่งคำถามเหี้ยนี่แหละแม่งเช็คสภาพจิตใจกูทุกรอบเลยเล่นเกมเหี้ยนี่ทีไรมึงเป็นหมอเหรอคนไข้รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ฮ่าฮ่า ดูกูดิดูกูดิ frank
มีมีไว้
เออเออเอาดิโชว์ดิ
น่ามีวอลค่ะ
สวยเออควาย
ปักนะครับปักตะไคร้นะครับ
อ้อหนูมีปักตะไคร้ลืม
อ้าวสวยๆเลย
กูเลยเอาครึ่ง
ไอ้โอ้ยเสียงเสียงข้างนอกเมื่อกี้
เฮ้ยยาวยาวยาว
ยาวเอายาวยาวยาว
โอ้แม่งกันตีอีก
เอา
อันติทำไม
โตโหด
โม่ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้ว
มัว
เฮ้ยกูได้ยินเสียงหัวเราะทอมไหมเฮียเมื่อกี้กูได้ยินเสียงหัวเราะทอม
ที่มันอ่านอะไรสักอย่างแล้วมันหัวเราะแล้วมันจบตบโต๊ะ
ทำไมดีหนูหนูหัวเราะจนหนูปวดท้องไปหมดเลย
พี่ไม่เอสบ้างเหรอพี่โอ้พี่ทำไม่ได้หรอกน้อง
เฮ้ยได้เอสหนูดูให้เลยร้อยหนึ่ง
แม่
ตายนะ frank
มันน่ะตาย
ข้างบน
ข้างบนเฮียอะไร สวยจิว สวยจิว
โอ้
วันให้ ซึ่ง
ไว้สาม
ฟันคุย
เอ้าไอ้คันคุยวะ
นี่กับพร้อม เอ ไอ รัวๆเลย
พร้อมเพย์แล้วตามพร้อมเยไหมเอ้ยมัน
มันมีคน โอ้ยโอ้ย
โอ้ยขอบ
ไม่รอด
เฮียสัญญาณยังไม่ขาดดำ
มันหายไปเหมือนผีเลยอะเมื่อกี้
พี่ frank
หม่อมหม่อมพี่ frank
เฮ้ย
อู้อู้อู้แชมเปี้ยนโอเค
เสียงหน้าดี
เก่งหน้าบีแล้วพี่ให้คม
เอา
เอา
แม่งรูดไปหมดเลยอะไรแกฮูเฮิร์ตยูซะบ้าเนาะภาพเดิมเล่นไม่จบตาพี่ frank จะเติมซื้อ skin ให้พี่ดามไหมโอ้โหเหี้ยคำถามเติมซื้อเองกูยังคิดหนักเลย
วัน
รับเบอร์รับเบอร์รับเบอร์
เฟดออกเฟดออก
เน็ตรับเบอร์เฮ้ยกูไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวหนู skill ไปโดนใครอ่ะ
ไม่ร้อนตาย
โอ้เยอะเยอะ
เออหน้ามึงแฟง
ใส่ก็ได้น้อง
หน้ามึง
เอ๊ะหน้าประตูหน้าประตู
โอ้
นี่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 
ขำเหี้ยอะไรวะ
เซ็ง
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยไหนใคร sentinel วะ
หนูหนูจะหายไปยิงแล้วมันวิ่งลูดอ่ะ
มันลูดอะไรน้อง
สเปกเตอร์
โอเค
มันลูดเสาให้ดู
โอ้
โอ้ย
ก็ปืนไงเอ้ากูถามผิดตรงไหนอะกูผิดกฎหมายไหมล่ะมันผิดกฎหมายข้อไหนอะ
คงจะไปนายโดดไปตรงนี้นะ
ได้ครับเพื่อน
ส่วนนายอ่ะจากไปข้างหน้าเลยเราจะควันให้
ระเบิด
มันขาวแล้วนายไม่นายตายวะ
เอาเลยหนึ่งห้าเออ
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
น้องโดนยิงในชีวิตจริงดูเจ็บปวดทรมานสุดๆเลยวะ
มันทรมานพิษหนักมันขาวกี่ตัววะนาย
ไม่รู้อะแต่ไอเลสมันไม่ขาวอะ
เออเลสมันไม่ขาวอยู่แล้วเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นสีผิวเหี้ยเนี่ยอ๋อ
จังหวะ สี่สิบ
เหี้ยแล้วครับ
เออโอ้ยเหี้ยมันว้ามาข้างหลังไม่โดนบอดอยู่ด้วยซ้
สวยข้างหน้าข้างหน้าอีกโอเมนมาหลัง
ดามดามดาม
ค่อยๆพี่ดำ
อะไรเนี่ย
พุ่มบักคิวอ่ะไอ้เหี้ยแม่งทำทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยดำแม่งถือปืนหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
กูเป็นคนจบนะเว้ย
ไม่ช่วยคุยเลยเลย
รอบนี้กูเป็นคนจบนะเว้ย
เดี๋ยวกูแฟดลงนะ
วอเตอร์ฟอลนาย
ติดติด
ประตูมีค่ะ
วอเตอร์ฟอล
มันวางเป้าแล้วแฟง
ง่าย
กูล้อเล่น
ลูกซองมันยิงไกลจัง
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิขวาขวาชิด
โอ้ยโอ้ย
คิดละ
หนูแบบตามตามตามเลยนะ
ได้พูดด้วยนะตามตามตาม
ไปเลยไปเลยไปเลยออกไปเลย
เอาพูด
ตาม
โอ้ไม่มันแหลกวะเสียงปืนมันดีเลยจังแม่งยิงไปแล้วค่อยตามเหี้ย
เอาปืนมาจากไหนอ่ะ
เอาโปรปะเนี่ย
โยนปืนมา
ทำไมมีปืนวะ
เออพี่ใส่โป
อะไรวะ
ใส่ปืนมาพี่
โปรเสกปืนอ่ะเมื่อกี้
ใครให้มาขอบคุณนะคะ มีโอกาสจะเรียนแล้วคุณ
เอาดาม
กูมีอันเตีย
แอบให้ของขวัญเหรอ
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
ไปแฟงนายพร้อมแล้วสินะ ซ้ายซ้าย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยประตูไปอ้าประตูค่ะประตู
เฮ้ยชิว
ควันกูโคตรดี
เดินผ่านหาพ่อง
มามาเข้ามาแล้ว
กูคิดว่ามันน่าจะมีกูเลยไม่เข้าไปเช็คแม่งไอ้
เออกูคิดว่ามันมีเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงช่วยกูได้ปะวะแต่แม่งก็เดินไปแล้วไอ้เหี้ย
คิดว่าถ้ากูวิ่งออกมาปุ๊บมันจะเดินตามกูมาไอ้เหี้ยกูเห็นมากูเห็นคนเดินเข้าไปแทนไอ้สัส
แต่มันก็แรง
แน่บึ้มแน่
ไหนเอาไม่มาเว้ย
เอ้ยอันนี้บึ้มจริง
บึ้มจริง
เฮ้ยวัดขวา
หนูแค่เนอร์เฉย
โอเมนในไซส์โอเมนในไซส์
โกเมนาไซ
ในควันในควันไปเว้ยไปนายนายนาย
มีสแตนมีสแตนมีฟินิก
มีหน้าเราอ่ะโอ้ยเยอะจังเพื่อน
เอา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 
ต่อขวาตั้งหัวตั้งหัวตั้งขวามึงขวามึง
เออ
เอ๊สวยสดยดย้อยครับ
แม่งล่ารอยยิ้มอ่ะไอสัตว์ปาร์ตี้ล่ารอยยิ้มแม่งวิ่งไล่ถล่มบอมอ่ะยังไงมีใครจะเข้าต่อไหม
ถ้าถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยเข้ามาเลยครับถ้าไม่มีหนูแบบดูดูรอเจาะพี่ก็
ไม่มีก็ซ้ำรูขี้
เออ
เลยเหรอ
จ่อรอเลยเหรอ
เดี๋ยวนะหนูจ่อรอแบบโอ้รอเปิดประตูแล้วพี่แบบถีบปัง
อ๋อประตู
นี่หัวกูเฮียเกินไปโอเค
ขอผมได้ไหมมาครับธนวัฒน์ธนวัฒน์อยากเล่นธนวัฒน์ห้าร้อยนะธนวัฒน์กับดาม
เล่นต่อพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำ
เอา
เอาไม่มึงเข้าห้องน้ำทำไมมึงต้องออกวะ
จะไปขี้
ธนวัฒน์เนี่ยน้องน้องต้องโดนนะเพราะน้องถามแล้วถ้าน้องไม่ถามอ่ะฟรี
เอาผมไหมครับมาเลยครับมีวันนดอน
หมายถึงเอาผมแบบไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่หมายถึงเอาผมมาเล่น
อันนั้นไม่เอาครับมีดิสกันไหมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วสวัสดีครับอุ้ยหุ่นยนต์ที่ไหน
ฮัลโหลครับ
ครับ
แล้วสรุปน้องจะโดไหม
ยี่สิบพอครับต้องหมดแล้ว
น้องเปิดแล้วป่ะ
มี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 ในใน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะไร
แม่งกูวิ่งผ่านมันไปเลยอ่ะไอบีดอ่ะ
มึงวิ่งไวมากผมตามอยู่
เฮ้ยไอประโยคเมื่อกี้มันคืออะไรวะมึงวิ่งไวมากผมตามอยู่
สรุปกูเป็นตัวอะไรสำหรับมึงวะ
ไอ้เหี้ยแฟง
อ๋อ
โอ้โห
last one ซี ที ครับ
last one ด้วยเหรอน้องน้องเรียนอินเตอร์เหรอน้องเรียนที่มหาวิทยาลัยอะไร
ผมอยู่อันนี้มหกอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้น้องน้องคนอีสานไหมพี่ว่าใช่
อ้าวคนอีสานทำไมครับ
เอ้า
ไงถามไง
ใช่ใช่
main Chamber แล้วก็ใน site สองตัวอีกตัวอืมได้ทุกตัวอันเลดอ่ะโอ้ยิงตาละสี่ตาละห้า
เฮียนี่ตายมาดูกูเล่นไหนเฮียโค้มนะแฟงโค้มนะ
ปึ๊บมันนั่นแหละโดนกูโค้มเออ
โค้มนะแฟงทำไม
เนี่ยคลิกมาแล้วเนี่ยเฮ้ย
สแกนไม่ได้เจอนะ
นั่นไงเจอแล้วเข้าหาไปปะ
ดูอยู่
แรงหรือเลดแรงครับอันนี้เล่นแรง
ดูเมนอยู่นะไม่โผล่มาเลย
อยู่บ้านเลย
เฮ้ยมันรอพ่อรอแม่มันเหรอตรงนั้นแม่งนั่งรออยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เออไอ้ที่
อ่ามันนั่งมึงเห็นไอ้ที่นั่งปะมันนั่งรออยู่อะนั่งรอสาวอะเนี่ยออกมาจากแรงแม่งเจอโลกภายนอกแม่งคนละโลกกันเลยวะ
ขอบคุณครับไปแล้ว
ครับผมครับผมครับ
เลยกับพี่ดาวด้วยดีใจมาก
เฮ้ยขอบคุณครับ
เอฟ ซี ครับตลอดเลยติดตามตลอด
กูนึกถึงไอ้คลิปที่วิโรจน์แม่งพูดอะผมดีใจได้เล่นกับพี่ดาวเลยดาวบอก ไอ้เหี้ยมึง
กอดอก
เออแม่งแบบอืมแกดีใจที่ได้เล่นกับฉันงั้นเหรอ
คือตอนนั้นกูไม่รู้จะ react ยังไง
กอดอก
เฮ้ยเข้าดิสต้องเข้าดิสนะครับ
มาเข้าดิสโดนเตะนะครับ
โอเคครับออกให้มันไม่มีดิสเดอร์
สมัคร
นั่นไงอุ้ยขอบคุณครับผม
ได้ครับ
บอกเข้าดิสกดสมัครแม่งเลย
เฮ้ยจริงๆไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเชิญ
เอาเอา
งั้นเอาไว้ครั้งหน้าก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เกรงใจค่ะควรจะไปเล่นไมค์ครับ
หมายถึงเขาจะให้เราไปเล่นไมค์ครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วที่จะไปแล้วล่ะ
ยัง
ยังไม่ถึงเวลาเลย
จะขึ้นเสียงห้องอ๋อ
โทษทีน้องวันทูทีพอปโหดมากเซล
ยิงมา
เฮ้ยกดไข่
เออ
แล้วครับ
น่ารอเลย
มันว้าไปแล้วกูเห็นแสงสร้างสวยดำ
โอ้
น้องบนหัวมึงอะแฟงตายแน่มึงตายแน่
เฮ้ย
ร้อยสี่พี่ร้อยสี่
โชว์เฮ้ยเอาจริงเหรอแฟงอย่าแม่งตัวยังไม่โผล่เลยแม่งตายเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับพาวี่เหรอ
ค่ะเรื่องไงก็ได้
แรงอะไรอะฮะ
ตอนนี้เพิ่งซิลเอง
พาวี่ครับคอมเมนต์จากทางบ้านครับเห็นไหมฮะ
ไม่เห็นค่ะ
จากคุณธนวัฒน์ครับเขาถามว่าถามหน่อยเรียกสุดสวยได้ไหม
<laughs> แล้วแต่ตามสะดวก
ผู้หญิงขำไปว่าอะไรแฟง
ขำว่ามึงหน้าตลก
เอา
กูแปดออกให้
แปดดามโหดจัง
โอ้ยเอ้ยกูลายเดียว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เหมือนกันเลยเฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรล้อเลียนอ่ะพ่อ
เอา
เสียงของเรามึงเท่ดี
เหือฮ่าฮ่าฮ่า
เออแล้วมันก็จะมีวันถ่ายรูปรวม
เอาแล้ววันที่สิบห้าล่ะรวมไปวันที่สิบห้า
ไม่มันต้องดูกำหนดการก่อนสิไอ้สัตว์มึงจะถาม
มีใครเอา Sheriff ไหมคะ
อ่าน่าจะ
เอาเขาตามบทครับตามบทไม่มีอะไร
ฝากบอกพี่คนสวยหน่อยค่ะว่าแอบชอบนะคะจากลูเน่มูน
ชอบผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
อ้าว
สวย
ฝรั่งอ้าวข้างบนนี่
ขวาดำขวาดำมึงอะโหดไว้ดำ
โหดเสมอมา
เนี่ยมึงไล่กูมาแล้วดำถ้ามีมึงอะแยก
จริง
เฮ้ย
กอดโอกอีกแล้วเย้เคสเต็ปลุงชัย <laughs> ดิจิว เออสวยครับขอห้าตัวเลยได้ไหม
โอ้ยังไงก็ตาย
นี่ไง
บีอ่ะสมมติยิงบีด้วย
แล้วใครเล่นร้านเกมน้องเล่นร้านเกมเหรอน้อง
น่าจะเป็นเสียงแฟนนะคะ
อ๋อโอเคครับ
จบนะทุกคนเขาไม่ได้ชอบหญิงหรอก
แล้วธนวัฒน์กูทำไงอ่ะธนวัฒน์กู
น่าจะกำลังวางบอม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
เออเออเออเร็วทำให้พี่ภูมิใจน้อง
ได้พี่
โจรมาเห็นกับตาโจรพาใจมาเจ็บซึ่ง
เอายังตาย
ปืนมันไม่ดีดเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
พอแล้วพี่ผมเหนื่อยแล้ว
ครับผม
เออพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันน้องไม่ไหวว่ะ
ตายแล้วพี่
เขา
เหนื่อยไม่ไหวไล่ไปตายตายซะพี่ฮ่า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 เพราะว่าผมไม่สมประกอบอะพี่ผมเป็นอะไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรดำไปหาหมอไม่ดำ
ตาย
เฮ้ยผมเป็นไงคลิปนี้เทสแคนสาวๆอ่ะแล้วมีหนุ่มๆมาด้วยแต่ตัดมาสั้นๆเอาแล้วกัน
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
หนึ่งแสนวิวอ่ะคลิปเนี้ย
มีคนยินดีรับปริญญาด้วยผมครับ
อ่านชื่อเลยดำคุณอะไร
คุณยะยะยูน
อืม
พี่คิกมันโดนรุ่นใหญ่แล้ว frank
ทำไมอ่ะ
กูไปเล่นมาแล้วกูอยู่ในทีมโหยไอ้เหี้ยแล้วกูก็เล่นปกติกูก็เดินออกมันด่ากูรีบทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
แรงเหรอ
ปกติเลยอะไร
อ้าวโหดไงรีบทำเหี้ยอะไรเยอะแยะแม่งขั้วตรงข้ามกับเราอ่ะ